ผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว Power Amp นะครับซึ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับของแบรนด์ Proeurotech นะครับส่วนจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ ตรงนี้เลยครับนี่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 นะครับเป็นของ Proeurotech นะครับเป็นรุ่นนะครับ MA 2350 และก็ตัว MA 4450ซึ่ง 2 รุ่นนี้นะครับจะต่างกันตรงที่ Channel นะครับก็คือตัวบนเนี่ย MA 2350 2 Channel ส่วนตัว MA 4450 เป็น Power Amp 4 Channel เป็น Power Amp ขนาด 1U เป็น Switching ระบบ Class D นะครับ ซึ่งเข้ามา 2 รุ่นนะครับ ถ้าหากท่านไหนที่กำลังมองหา Power Amp นะครับ ขนาดเล็กไปใช้งานนะครับ ยกไปง่ายๆ ใช้งานสะดวกสบายนี่ไม่ยุ่งยากในเรื่องของน้ำหนัก อย่างนี้ก็แนะนำ2รุ่นนี้เลยนะครับสำหรับตัวบนนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ราคานะครับ 1 เครื่องนะครับอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทสำหรับตัว MA 2350กำลังขับนะครับ 8 โอห์มนะอยู่ที่ 350 วัตต์ 4 โอห์มอยู่ที่ 510 วัตต์ต่อ Channel นะครับ ส่วนตัวข้างล่างนะครับ MA 4450 นี่ 8 โอห์มอยู่ที่ 450 วัตต์ และก็ 4 โอห์มอยู่ที่ 650 วัตต์ต่อ Channel ที่ 4 โอห์ม นะครับ ก็เป็น Power Amp ขนาด 1U เล็กกระทัดรัดนะครับ ก็แนะนำนะครับทั้ง 2 รุ่นนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนะครับ ไปลองฟังน้ำเสียงกันในแต่ละรุ่น ว่าน้ำเสียงจะเป็นยังไง ซึ่งตัวล่างสุดนะครับ ตอนนี้ผมต่อใช้งานตัวล่างสุดก็คือ ผมจะขับชุดนี้นะครับ เป็น 18 นิ้วนะครับ เป็น 18 นิ้ว 2 ใบเป็นตู้หน้าเปิดนะครับ ผมเอาตู้หน้าเปิดมาลองนะครับสำหรับ Power Amp รุ่นนี้ ตัวบนจะยังไม่ได้ใช้นะครับ ผมจะใช้ตัวล่างก่อน คือ Channel 1 2 ผมจะใช้ขับกลาง 3 4 ผมใช้ขับเบสผมเล่นที่ 8 โอห์มนะครับ ลองมาฟังน้ำเสียงกันนะครับ ว่าน้ำเสียงจะเป็นยังไง ก็คือเล่นที่ 8 โอห์มแต่ Channel นะครับ คราวนี้ผมจะเอาเสียงกลางมาใส่ด้านบนดูว่าเนื้อเสียงจะเป็นยังไง แล้วก็จะลองสลับเอา sub ขึ้นมาลองดูนะครับ ว่ามันจะขับได้ไหม เดี๋ยวลองกันครับ เดี๋ยวผมก็จะ ลด volume เสียงกลางนะครับ2 Channel 1 2 เดี๋ยวผมก็จะสลับขึ้นมาด้านบนนะครับ นี่นะครับก็เป็น แจ็ค XLR นะครับ แจ็ค XLR นะครับทั้งสองรุ่นนี่ก็คือจะเป็น XLR ไม่มี link out นะครับผมแล้วก็จะมีปุ่มปรับ Parallel แล้วก็ Stereo Output จะเป็น speakon อย่างเดียวนะครับ แล้วก็พัดลมระบายความร้อน 2 ตัวนะครับ ด้านหลัง โอเคครับ เดี๋ยวสลับสายลำโพงขึ้นมา อันนี้ผมให้ฟังโทนเสียงกลางก่อน ผมคิดว่าบอร์ดน่าจะเป็นตัว ไม่ต่างกันนะครับ คล้ายๆกันนะสองรุ่นนี้
ขออยากปล่อยเอินหงเอินหาว่าชาพระเด่นปัดเป็นแผ่นผู้ถึงไปอยู่สาวเอินทางไกล อุกหัวใจหลายได้ทั้งนองลมตีต้องกลับมาบ่อยๆมาละบ้าบ่อยๆใจบ่อยละแมงแม่เอียงหอกลม
เดี๋ยวลองผมเอาไปขับ sub ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงด้านบน เดี๋ยวผมจะสลับ เอาตัวแท่นล่างขับกลางเหมือนเดิม channel เดิมนะครับ เดี๋ยวผมลองมาขับ sub ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงด้านบน สลับสายสัญญาณ sub ขึ้นมา เอาสายลำโพง sub bass ขึ้นมาด้านบน เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเปิด volume ก่อนนี่เลย
พิเศษตามคำขอไอ้ไส้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจน้ำ
เสียงนี่ใช้ได้เลยนะครับทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับผมถ้าใครสนใจรุ่นด้านบนนะครับเป็น Power Amp 2 Channel เป็นตัว MA 2350กำลังขับ 8 โอห์มอยู่ที่ 350 แล้วก็ 4 โอห์มอยู่ที่ 510 วัตต์ส่วนตัวด้านล่างเป็นตัว MA 4450 8 โอห์มอยู่ที่ 450 วัตต์แล้วก็ 4 โอห์มอยู่ที่ 650 วัตต์นะครับราคา 1 แท่นนะครับแท่นบนนี่อยู่ที่ 4,500 บาทแท่นล่างอยู่ที่ 5,335 บาทนะครับสำหรับทางร้านฮิปโปของเรานะครับในช่วงปีใหม่นี้นะครับก็มี กิจกรรมนะครับลดสินค้านะครับกระหน่ำนะครับช่วงนี้เพราะว่าเราก็มีโปรโมชั่นนะครับลดสินค้าต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับเครื่องเสียงต่างๆนะครับในร้านฮิปโปของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับโค้ดส่วนลดด้านล่างนะครับก็มีโค้ดส่วนลดนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับสามารถนำโค้ดส่วนลดนี้นะครับ ไปซื้อสินค้านะครับผ่านเว็บฮิปโปได้เลยนะครับผมเอาโค้ดตรงนี้นะครับไปเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าทางเว็บของร้านฮิปโปของเรานะครับโอเคครับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ